สวัสดีเช้าวันที่ 4 ครับ แล้วก็วันที่ 2 ใน Kyoto เดี๋ยวเช้านี้ 7 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ป่าไผ่อาราชิยาม่ากันครับ เช้านี้ ลิ้นแข็งอยู่เช้าอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สถานี Kyoto กันนะครับ แล้วก็เดินไปต่อรถไฟ JR ที่จะไปวัดเทนริวจินะครับ แล้วก็ป่าไผ่ นี่ครับ มุมเมื่อวาน ที่เรามาจากสถานี Kyoto นะครับ อันนี้ก็คือเราก็เดินย้อนกลับไป เดี๋ยวข้ามไปที่สถานี มาเช้านี้เขาเริ่มไปทำงานกันแล้วครับ ก็ รถ ก็หายากอยู่นิดนึง <laughs> สถานีใหญ่ ครับนั่งรถไฟจากสถานี Kyoto Station มาแล้วครับ ตอนเช้าคนอย่างแน่นเลย แต่ว่าตอนนี้คนลงไปเกือบหมดแล้ว สรุปลงจากสถานีนี้ทุกคนไปที่เดียวกันหมดเลยเนี่ย ไม่ต้องดู map เลย เดินตามกันไปเรื่อยๆเลยครับ เมื่อกี้ก็จอดแวะอาหารเช้าที่ลอสันมาแล้วครับ ขนมปังหนึ่งก้อน เมื่อกี้เดินตามแก๊งนักเรียนไปสุดท้าย เขาไปคนละทาง <laughs> ก็เลยต้องมาตามหาว่านักท่องเที่ยวเขามาอยู่แถวไหนกันนะ ก็เลยเดินมาเจอถูกนะ เมื่อกี้เปิดแมปก็งงอยู่ ต้นไผ่มัน สูงตั้งมากเลยครับ ดูร่มรื่นดี เดี๋ยวแก๊งนักท่องเที่ยวกำลังตามมาแล้วเรารีบไปถ่ายก่อน นี่ครับป่าไผ่อาราชิยาม่า ก็ได้ตาม target ตามแผนไปอีกหนึ่งที่นะครับ ต้นไผ่มัน ดูลำมันใหญ่ดิ ตั้งตรงด้วย ก็น่าจะมีอายุเยอะอยู่ครับไผ่ ที่นี่ สวยมาก เดินเลยตรงป่าไผ่อาราชิยาม่ามา มันก็ เหมือนมันจะเป็นสวน ที่มันอยู่ติดกันนะครับ อยู่ มีแม่น้ำแล้วก็มีภูเขาข้างหลังครับ ก็เลย เดี๋ยวเดินมาดูสักหน่อย ครับมันก็จะดู เป็นเขาๆ ขอไปดูริมน้ำสักหน่อย ดูแล้วมาเร็วไป มันยังไม่เปลี่ยนสีเลย <laughs> ถ้าใครมาหลังจากนี้น่าจะได้เห็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีครับ ครับ เดี๋ยวเดินลงไป ดูริม แม่น้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ตรงไปที่สะพานโทเคสึเลย อยู่ใกล้ๆตรงสวนเนี่ยครับ ไปชมวิว เขาสงบใน Kyoto สักหน่อย นี่ครับ มีบริการล่องเรือด้วย ดื่มด่ำธรรมชาติ ตอนนี้แบบโคตรร้อนนะ ก็ เลยต้องกางร่มเลยครับตอนนี้ เพราะว่าเราทำการบ้านแล้วว่า โอ้โห ถ้าไม่ซื้อร่มนี่หน้าไหม้แน่นอน นะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปดูสะพานต่อครับ นี่ครับ เขามีให้เช่าเรือด้วย เมื่อกี้ที่เห็นคนพายๆกันอยู่ 1,800 เยนนะ นี่ ใครเหนื่อยก็เชิญ นี่ครับ สะพานโทเกสึ ในวันธรรมดา คนก็ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ บนสะพานมองจากตรงนี้ ดีนะ แดดมันร้อนเปรี้ยง แต่ว่า พอมีลมพัดอยู่บ้างนะ มันเลยแบบช่วยให้เหงื่อมันแห้งไปได้บ้าง ถ้าไม่มีลมเลยนี่ โห ยิ่งโคตรร้อนคูณ2เลยฮะ มีร้านกาแฟอาราบิก้าเปอร์เซ็นต์มาอยู่ตรงนี้ โอ้โห ถูกที่ถูกเวลาจริงๆ นักท่องเที่ยวเพียบ เดี๋ยวเดินข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งครับ มันจะมี เป็นพิพิธภัณฑ์หรือเป็นสวนอะไรสักอย่าง ข้ามสะพานโทเกสึไปครับ โอ้ในนี้มันมีร้านขายพวก music box ครับ แล้วก็ของฝากอื่นๆ น่ารักมากเลย โอ้น่ารักทั้งนั้นเลย ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวข้ามฝั่งสะพานมามันจะเป็นเหมือนเกาะเล็ก ๆ แล้วก็มีพวกร้านของร้านค้าอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเดินวนเล่นแถวนี้สักหน่อย แล้วก็ วนไปหาคาเฟ่ใกล้ๆนี่ครับ มันมีพวกขนมดังโงะขนมหวานญี่ปุ่นขายอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไปนั่งชิม แล้วก็ค่อยเปลี่ยนที่ไปตอนบ่ายอีกทีครับ บอกเลย โคตรร้อน 11 โมงครับแถวนี้เริ่มคึกคืนแล้วครับ เพราะว่าร้านค้าเริ่มเปิด ร้านข้าวก็เริ่มเปิดแล้ว คนก็เริ่มมากันเยอะแล้วครับ หน้าทางเข้าป่าไผ่เวลานี้โอ้โห คนเพียบ เราไปหาขนมกินดีกว่า ร้อนเหลือเกิน ก็เดี๋ยวหลบร้อนกิน น้ำแข็งใสสักหน่อยครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเดินเล่นต่อ หาข้าวเที่ยงกินครับ ครับ แวะมากินน้ำแข็งใส สั่งเป็นมัทฉะมานะครับ เข้ามาวนในป่าไผ่สักรอบครับทิ้งทวน เพราะว่าดูในแมปแล้วเหมือนมันเข้าได้หลายรูทเดินวนได้หลายทางมากเลย ก็เลยวน มาดูนักท่องเที่ยวสักหน่อยครับ เสียงไม้ไผ่ ลมพัดดังมากเลย อันนี้ออกจากป่าไผ่มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็สุดท้ายไอ้ทางที่มาเมื่อเช้ามันก็ถูกแล้วแหละ ตอนแรกเดินตามเข้าไปแต่ว่าหาทางเข้าไม่เจอ สุดท้ายก็อันนี้ก็ขากลับก็เดินกลับมาทางเดิมครับ ที่มาจากสถานีเมื่อเช้า ก็เดี๋ยวไปที่ สถานีแล้วก็นั่งรถไฟไปเปลี่ยนสายที่ Kyoto station อีกที รถไฟไป Kyoto มาแล้วครับ เดี๋ยวเดินทางไปศาลเจ้าฟูชิมิอินารินะครับ ก็เดี๋ยวมาขึ้นรถไฟ JR สายเป็นนาราไลน์นะครับ ก็ประมาณ 2-3 ป้ายถึงแล้วใกล้ๆ
お降りの際は足元にご注意ください。
คนยังแน่นป้าย สถานีอินารินะครับ เดี๋ยว ไม่ต้องหาที่ไหนอยู่ตรงข้ามหน้าสถานีเลยครับ ศาลเจ้าครับ ซุ้มแดงใหญ่อันเป็นเอกลักษณ์ ก็เดินเข้าไปข้างในครับ ศาลเจ้า เป็นรูปสุนัขจิ้งจอก ครับ ปกปักคุ้มครอง เดินผ่านมาหลายซุ้มมาก ยังไม่ถึงจุดที่มันเป็นไฮไลท์เลยนะ โดนเบรกถ่ายรูประหว่างทางมีจุดสวยๆเยอะ ครับ น่าจะเป็น จุดทางเข้าหลัก ตรงที่เป็นซุ้ม ครับ ได้เครื่องรางมา2อันครับ คือสมหวังในทุกสิ่ง แล้วก็มีความสุขสุขภาพดีนะครับ ติดไม้ติดมือกลับไป ช็อปเครื่องรางเสร็จก็เดินต่อ โอ้โห มันยาวมากฮะ เดินไปเป็นหมื่นต้นเลย ยิ่งเข้ามาข้างในอะยิ่งรู้ว่าไอ้เมื่อกี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ จริงๆ <laughs> มันจะเข้าไปลึกข้างใน ไอ้เสาแดงนี่มันก็จะมีไปเรื่อยๆนะ ที่เดินมาเมื่อกี้ว่าเยอะแล้ว ข้างในมันก็คือขึ้นไป ในป่าครับ จากที่ดูแมปเมื่อกี้ ก็เดินชมได้เรื่อยๆเลยครับ เดินมา 15 นาทีแล้ว เกือบถึงยอดแล้ว ขึ้นบันไดจนเหนื่อย โอ้ เดินมาโคตรเหนื่อย เช็คเส้นทางหนะครับว่ามาถึงไหนแล้ว ตึ๊ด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  You are here อยู่นี่ครับแล้วดู โอ้ ยอดเขาอีกตั้งไกล แต่เราก็ต้องไปครับ ไปต่อครับ นี่ครับ จุดพักหลัก ทุกคนก็มา <laughs> กินน้ำตรงนี้กันครับ เริ่มเห็นวิวเมืองไกลๆแล้วครับ นี่ครับจุดพักตรงนี้ เดี๋ยวเราวนซ้ายนะครับ มันจะบอกว่า <laughs> วนครบ รอบภูเขาแล้วก็กลับมาที่นี่พอดีก็อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ต้องรีบไปเลย ข้างบนนี้ครับ จะเห็นได้ชัดว่า <laughs> คนไม่ค่อยตื่นเต้นกับ เสาแดงแล้วครับ ว่าตอนนี้คือ จะหาวิธีวนรอบภูเขาอย่างเดียว จุดชมวิวภูเขาครับ เห็นเมือง Kyoto จากมุมสูงสวยมากครับ เหนื่อยมากด้วย
我觉得谢梦轩应该帮我拍一张，然后。
แมวป่า แมวป่าญี่ปุ่น <laughs> ไปแล้ว อีกนิดจะถึงยอดแล้วครับ เดินอยู่1 ชั่วโมงครับในที่สุดก็มาถึงยอดศาลเจ้าจนได้ เหนื่อยใช่เล่นนะ คราวนี้ เป็นขาลงยาวเลย คงไม่ได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนตอนขาขึ้นแล้วน่าจะเร็วกว่าเดิมครับ ลงไปก็พอดี4 โมง <laughs> เย็นพอดี เดินลงยังเหนื่อยครับตอนนี้ ลงยาวๆ นี่ครับ ในสุดก็วนครบ 30 นาที น่าจะเกินแล้วด้วย You are here นะเดี๋ยวกำลังจะไปที่ทางออกนะครับ กลับมาที่จุดพัก จุดเริ่มต้นจุดเดิมแล้วครับ ก่อนที่เราจะลงเขา โคตรเหนื่อย จบเส้นทางการเดินเทรลในป่า เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ลงเขาได้ สรุปได้น้ำมาดีขึ้นหน่อยครับ ก็ลงมาถึงข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับ สรุปก็คือมันไม่ใช่แค่ <laughs> มาเที่ยวเพื่อถ่ายรูปเสาแดงเดียวนะครับ มันมีรูท เดินป่าเป็นเทรลนะครับ เดินได้เป็นชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดใครเหนื่อยๆนี่เผลอๆเป็น2ชั่วโมงเลยนะ เพราะว่ารูทมันค่อนข้างจะ ใหญ่แล้วมันก็ชันพอสมควรนะครับ ก็ใครที่ <laughs> อยากจะมาถ่ายรูปแล้วก็มาท้าทายเดินให้ได้เหงื่อแบบวันนี้นะครับ โคตรเหนื่อยบอกเลยครับ ก็ลองแวะมาที่นี่กันนะครับ กลับมาย่าน Gion อีกแล้วครับ เดี๋ยวจะไปเดินอีกฝั่งหนึ่งของถนนแทนแล้วครับ เมื่อวานนี่ไปฝั่งนู้น ไอ้ตรงที่ช้อปปิ้งเยอะ เดี๋ยวมาอีกฝั่ง ใกล้ๆกับทางไป วัดน้ำใสครับ ไปเดินเล่นดูบ้าง บรรยากาศตอนนี้ครับ ก่อนไปเดินเล่นครับ ขอนั่งโง่ๆริมน้ำก่อน โคตรเมื่อยขานะครับ ถือว่า <laughs> ตอนบ่ายนี้คือไปออกกำลังกายมา ยังไม่ได้ นั่งดีๆนะครับ ก็ นั่งอยู่ริมน้ำ สัก10นาทีครับ เดี๋ยวค่อยไป นี่ครับ เส้นกิออนมาจิที่มันเหมือนว่าเขาจะ มี คนแต่งชุดกิโมโนมาเดินกันเยอะๆนะครับ ก็เห็นมีแต่คนถือกล้องนะครับ ก็น่าจะถ่ายเล่นได้ปกติครับ แต่ว่าถ้าแบบเกอิชาหรือ คนที่เขามาเดินแบบเป็น private เนี่ยครับ ก็ห้ามถ่าย ครับ ประมาณนั้น คือร้านมันดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นร้านอะไร แต่ว่าเขาจะเปิดโคมไฟเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นเฉพาะย่านนี้จริงๆ ครับ ตรงย่านกิออน ก็เมื่อกี้ก็มีคนใส่ชุดเกอิชาเดินอยู่ แต่ก็ขอห้ามถ่ายนะครับ ดูๆไปแล้วมันเป็นร้าน อาหารญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมครับ เวลาเขาใส่ชุดเมื่อกี้เห็นแบบพนักงานออกมาก็เป็นแบบชุดกิโมโนอะไรเงี้ย ไม่รู้เรียกถูกนะ แต่คือแต่งชุดแบบสุภาพ แล้วก็คำนับแบบสุภาพมากอะไรเงี้ย น่าจะมาแบบเลี้ยง พนักงานเลี้ยงหัวหน้าอะไรเงี้ย แบบพรีเมียมสุดๆครับ ราคาก็น่าจะแพงอยู่ นี่ครับ หน้าศาลเจ้าไซยากะ ขนาดตอนเย็นแล้ว อันนี้ 6:15 ละ เดี๋ยวเข้าไปเดินสักหน่อยแล้วกันครับ โอ้ เขาเปิดไฟตรงนี้ไว้สวยมากเลยครับ นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปไฟตรงนี้กัน ข้าวเย็นวันนี้ครับไก่คาราเกะ ราเมง and เบียร์อีกแล้ว ไป
方もね、ぜひぜひ僕たち音楽をワンマンライブしていただけたら最高に最高の思い出に残っていただけなと思いますので、気になる方はぜひ。
ก็มาเดินริมแม่น้ำครับ ตรงสถานี Gion หลังข้าวเย็น บรรยากาศดีมากครับ ชิลดีจริงๆ เดี๋ยวน่าจะเดินเล่นอีกสักพักครับ แล้วก็วันนี้ก็คงกลับเข้าที่พักแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเริ่มภารกิจพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง นี่หน้าซุ้มประตูทางเข้าหลักครับ โอ้โห องค์โคตรใหญ่ ใหญ่มากๆครับ ไม่มีอะไรกินเลย